สวัสดีครับผมบาสสิทธิพันธ์ชุมช่วยครับตอนนี้สังกัดอยู่บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ครับใส่เบอร์แปดครับเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์แอทแทกครับกองกลางตัวรุกครับ โปรไฟล์ฟุตบอลก็คือผมเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เก้าขวบครับคือตอนเก้าขวบก็พ่อส่งไปอยู่โรงเรียนกีฬากรุงเทพครับก็ไปอยู่โรงเรียนประจำแล้วก็เรียนอยู่กีฬากรุงเทพก็ ซ้อมเช้าเย็นเช้าเย็นอยู่ประมาณหกปีครับ จนอายุสิบห้าก็จบมสามก็ไปต่อที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ ก็เรียนสวนกุหลาบจนจบมหก แล้วก็เริ่มเล่นอาชีพ ตอนอายุสิบเก้าครับ สโมสรแรกก็คือการท่าเรือ ครับหลังจากนั้นก็ ย้ายย้ายบ่อยผมย้ายบ่อย จากท่าเรือก็ไปราชวิถี ในตอนนั้นราชวิถีอยู่ดิวิชั่นหนึ่งครับ พอจบจากราชวิถีก็ไปอยู่สมุทรสงครามกับน้าช่วยครับ ตอนอายุยี่สิบ ก็คือเล่นไทยลีกครั้งแรกตอนอายุยี่สิบกับสมุทรสงครามครับแล้วก็อยู่สมุทรสงครามสองปีน้าช่วยก็ย้ายไปทำจันทบุรีก็ตามน้าช่วยไปจันทบุรีหลังจากนั้นไม่ประสบความสำเร็จที่จันทบุรีทีมแตก ก็ย้ายมาอยู่ในกรุงเทพมาอยู่กับ ที ที เอ็ม พิจิตร ครับก็ก็อยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง น้าช่วยก็กลับมาทำสมุทรสงครามอีก ก็ยืมตัวกลับไปเล่นสมุทรสงครามอีกจบอันดับเจ็ดสมุทรสงครามปีนั้น ทีมมีปัญหาแตกทีมไม่ทำต่อ ก็เลยต้องระเหตุไปอยู่อีสานยูไนเต็ดกับโค้ชปั้ม ไปอยู่ได้สองเดือนยังไม่ทันได้เตะเลยโดนยึดสิทธิ์ให้ศรีเกษอีก ก็ต้องกลับมาอยู่สมุทรสงครามอีก คือเข้าออกสมุทรสงครามเนี่ยประมาณสามรอบ ครับจนสุดท้ายก็ เลกแรกของปีนี้ก็ไปอยู่อ่างทองครับหลังจากจบเลกแรกอ่างทองก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ใน บี จี นะครับ แต่ก่อนมาอยู่ บี จี นี่ไปอยู่เทโรมาสิบวันนะพี่ ครับ หลังจากนั้นก็เนี่ยจนทุกวันนี้ก็เป็นนักเตะสังกัด บี จี เอฟ ซี ครับ คนคนที่แบบไม่ไม่รู้จักอาจจะดูว่าผมเป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยคุยกับใครแต่จริงๆผมเป็นคน friendly มากนะถ้าสนิท เป็นคนไม่หยิ่งนะแต่คือหน้าคนไม่รู้จักจะคิดว่าผมหยิ่ง แต่จริงๆผมไม่หยิ่งผมไม่หยิ่งจริงผมเฮฮาพี่กินอะไรอะพี่สั่งอะไรกินไหมพี่ก็ขอดูเมนูหน่อยได้ไหม ครับวันนี้เรามานั่งอยู่ร้านรสนิยมนมสดครับพี่แถวคลองหก เราก็มาสั่งเครื่องดื่มสูตรเด็ดของร้านเลยแล้วกันนะครับ เอานมสดรสนิยมหนึ่งครับช็อกโกแลตกล้วยไก่คาราโอเกะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวลองมาชิมดูว่าจะเด็ดเหมือนชื่อร้านหรือเปล่า
ไก่คาราเกะไก่คาราโอเกะ
เอาเหรอ
ไก่คาราโอเกะนู่นอยู่อยู่คลองเจ็ด
อ๋อ อ๋อผมพูดผิดครับไม่ใช่ไก่คาราโอเกะไก่คาราโอเกะเหรอ ไก่แล้วนะ
คาราเกะ
คาราเกะคาราเกะพี่ โหคิดถึงแต่คาราโอเกะอย่างเดียวช่วงนี้ ครับ
ปกติไปเที่ยวไหนครับบาส
ปกติครับก็มีไม้องค์ไม้เอกไปบ้างนิดหน่อย อ๋อผม ชอบไป ภูเขาที่สวนผึ้งครับเพราะว่าผมทำที่บ้านทำธุรกิจรีสอร์ทอยู่อำเภอสวนผึ้งก็เป็นธุรกิจเล็กๆครับประมาณ สามสิบไร่ครับ ว่าวันหลังก็ไปเที่ยวได้ครับ ของพ่อครับเป็นของครอบครัวครับ แต่แฟนบอลส่วนใหญ่ก็จะมีกระแสว่า ไอ้อ้วนเรียกไอ้อ้วนบ้างเอาเอามันมาทำไมมันอ้วนอะไรเงี้ย แต่ผมอ้วนผมก็วิ่งได้นะพี่ผมก็ว่าผมวิ่งได้อยู่นะผมผมยังเตะบอลไปข้างหน้าได้นะก็เดี๋ยวจะพยายามลดน้ำหนัก เพื่อให้อยู่ในฟอร์มที่ top เพราะช่วงนี้มาอยู่มันเหมือนแบบ เป็นช่วงปรับเปลี่ยนทีมยังยังไม่เข้ากับระบบเท่าไหร่ครับคือเมื่อก่อนก็ไม่ได้หุ่นขนาดนี้นะพี่มันมีช่วงปีที่แล้วอ่ะ ผมเจ็บพักไปสี่เดือนน้ำหนักขึ้นสิบกิโล แล้วพยายามลดมันก็ลดไม่ได้สิบกิโลอ่ะเต็มที่มันก็ได้แค่ สามสี่ กิโลครับแต่แต่ความอ้วนก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับฟุตบอลนะพี่นิดหน่อยนิดหน่อยตอนนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดครับก็อยากจะลดให้เหลือสักเจ็ดสิบ แต่ไม่รู้จะอีกกี่เดือนนะพี่เขาให้ฉายาผมในทีมเขาให้ผมเวฟร้อยนักกายภาพเรียกผมเวฟร้อยผมถามว่าทำไมเวฟร้อยอ่ะวิ่งไม่เร็วอะแต่พี่วิ่งได้เรื่อยๆทุกวันนี้ผมเรียบร้อยแล้วครับผมเสือถอดเล็บถอดเขี้ยวหมดแล้วน้องน้องมีมีค่าเทอมยังตัวนู้น
น้องน้องมีมีค่าเทอมยังตัวนู้น
น้องเขามีค่าเทอมยังอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวรออาหารมาเดี๋ยวคุยกันอีกอีกทีนะครับ ครับผมนี่ก็อาหารมาแล้วครับ อันนี้ครับ ช็อกโกแลตกล้วย อาหารทีเด็ดของทางร้านแล้วก็ นมสดรสนิยมเราขอลองชิมก่อนว่ามันเด็ดจริงเปล่า รสชาติไม่ค่อยคุ้นเลยนม ครับเดี๋ยวนี่ก็หลายๆคนบอกว่าผมอ้วนเดี๋ยวผมขอเพิ่มความอ้วนแป๊บนึงครับ วันนี้ซ้อมหนักขอลองชิมช็อกโกแลตก่อน ถ้ากินหมดจานนี้คนเดียวน่าจะขึ้นอีกประมาณสามโลผมว่าแล้วก็นี่ครับ ไก่คาราโอเกะป่ะอ๋อไม่ใช่ไก่คาราเกะติดคาราโอเกะอย่างเดียวไว้ช่วงนี้ อันนี้เด็ดเด็ดทีเด็ดจริง อุ้ยถ้าได้กับเบียร์สิงห์แจ่มเลย ไม่ไม่ไม่ครับไม่ชอบไม่ชอบชอบกินนมมากกว่า ผมชอบกินนมชอบกินพวกขนมอย่างนี้มากกว่า
ชอบซดหรือชอบดูดครับ
ชอบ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 ดูดดูจากหลอดเนี่ย ผมสิทธิพันธ์ไม่ชอบดื่มชอบดูดนมครับ แอลกอฮอล์ไม่ยุ่งจริงๆจริงๆสาบานก็ได้สาบานก็ได้ ก็ฉายาผมเลยนะลองจุนเนี่ย เมื่อก่อนรุ่นพี่ทีมเก่าตั้งให้ลองจุนแต่รับรองว่าอยู่ บี จี ปีปีนี้ไม่มีคำว่าลองจุนแน่นอนครับยังไงก็ฝากแฟนบอลด้วยครับยังไงผมเพิ่งมาใหม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวอย่าเพิ่งด่ากันเลยครับเพราะว่ายังไม่ได้โชว์ผลงานอะไรเลยเพิ่งโชว์ไปสองแมตช์เองขอถ้ามีโอกาสก็จะทำให้เต็มที่เพื่อแฟนบอล บี จี ครับแล้วก็ถ้าเทปนี้ออกไปแล้วเจอผมทักผมได้ครับหน้าผมดุแต่ผมไม่หยิ่งนะ ผมผมไม่ act ด้วยผม friendly ครับครับก็อยากชวนแฟนบอลแถวรังสิตแถวปทุมธานีในละแวก ใกล้เคียงก็ถ้ายังไม่มีทีมเชียร์ก็ ช่วยเชียร์ บี จี เอฟ ซี ด้วยครับสนามมันใหญ่เวลาคนดูมันน้อยมันเคว้งคว้างไงไม่รู้ ครับก็อยากเข้ามาดูเยอะๆครับ ยังไงก็ปีนี้เดี๋ยวยังไงก็แชมป์ เอฟ เอ ปีหน้าแฟนบอลน่าเยอะนะได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็ ร้านนี้ครับรถร้านรสนิยม นมสดอยู่ตรงคลองหกใกล้กับ มหาลัยเทคราชมงคลธัญญะครับก็ฝากร้านด้วยครับของรุ่นพี่ ก็มาลองมานั่งบรรยากาศดีครับสาวน่ารัก ไม่รู้น้องเขามีค่าเทอมยังไม่รู้ผมไม่เจ้าชู้นะผมไม่เจ้าชู้ก็ฝากร้านนี้ด้วยครับพี่ ขอบคุณครับช่วยกินดิพี่ กินดิพี่ผมกินคนเดียวผมอ้วนนะ